กิจกรรมใหม่ เสียงหวีดหวิวของนกผึ้ง กิจกรรมนี้ต้องเล่นให้จบเอง2ครั้ง จึงจะได้รับรางวัลเต็ม เชื่อว่าหลายคนติดอยู่ที่รอบที่ 2 เมื่อคุณเล่นจนชำนาญแล้ว คุณยังสามารถหาเหรียญลองเมนได้ไม่จำกัด รอบที่ 2 สามารถเข้าสู่ Babel ได้ โดยตรงจากรถเข็นของลาวไคที่มุมซ้ายบนของพื้นที่โรงแรม ที่นี่เริ่มจาก Babel โดยตรง ชั้นแรกไม่มีอะไรน่าพูดถึง ใช้การโจมตี1ครั้ง ค่าสถานะพื้นฐานจะเพิ่มขึ้นทันที มาถึงชั้น 2 เพื่อรับการ์ด เปิดประตูทางซ้าย แล้วกินหมวกนิรภัยที่มุมซ้ายล่าง จากนั้นขึ้นไปสำรวจ Wisdale และตู้เซฟ ต้องสำรวจ Wisdale ที่นี่ หากไม่สำรวจจะไม่สามารถปลดล็อกช่องเก็บของได้ หลังจากกินแล้วให้ไปที่มุมขวาล่าง เพื่อรับการ์ดและเปิดประตู กินแผ่นดิส 4 แผ่น และชุดปฐมพยาบาล 1 ชุด หลังจากเก็บเสร็จให้ไปที่มุมซ้ายบนเพื่อเข้าสู่ชั้น 3มาถึงชั้น 3 เดินลงไป ระวังอย่าไปกินชีรันที่นี่ หลังจากกินแล้วให้ไปที่กระเป๋าเดินทางที่อยู่ข้างๆ แล้วตรงไปชั้น 4 ที่มุมขวาล่าง มาถึงชั้น 4 กินกระเป๋าเดินทางก่อน จากนั้นรับแผ่นดิส 2 แผ่นตรงกลาง หลังจากรับเสร็จให้โจมตีทหารจรวดทางด้านขวา ตรงไปที่มุมซ้ายบน ทหารตัวเล็ก2นายที่มุมเลี้ยวทั้งสองข้างที่มุมซ้ายบนต้องถูกกำจัด หลังจากกำจัดแล้วให้กลับไปที่ชั้น 3 มาถึงชั้น 3 หาชีรันเพื่อแลกเปลี่ยนพลังโจมตีเป็นพลังชีวิต จากนั้นมาที่ประตูนี้ที่ปากทางขึ้นชั้น 3 เปิดประตูเข้ามาตรงๆ เปิดช่องเก็บของเลือกซื้อพลังโจมตี 2 ครั้ง ทหารโล่ในเส้นทางที่กำลังร่อนลง ให้เปิดประตูชั้นบนเข้าไปขโมยเครื่องบูชา อย่าลืมเก็บกระป๋องพลังโจมตีในมุมของเครื่องบูชา ยังไม่ต้องกิน กินหลังจากกลับไปที่ชั้น 4 แล้ว อ้อมไปทางซ้ายเพื่อไปยังชั้น 5 ที่มุมขวาบน มีไอเทมป้องกัน 2 ชิ้นที่นี่ อย่าลืมกิน มาถึงชั้น 5 กินทุกอย่างที่กินได้ให้หมดก่อน จากนั้นเปิดประตูตรงไปยังมุมขวาล่าง ที่มุมขวาล่าง เปิดประตูเข้าไปในห้องกินทุกอย่างที่กินได้ให้หมด เปิดช่องเก็บของเลือกซื้อ พลังโจมตีสีดำ ทหารปืนกลในอาคารกินเสื้อเกราะกันกระสุน จากนั้นกำจัดทหารปืนกลรอบๆ กลับไปที่ชั้น 4 หลังจากลงมาชั้นล่างแล้วให้กำจัดทหารปืนกลรอบๆ เพิ่มพลังโจมตี หลังจากนั้นกลับไปที่ชั้น 5 ตรงไปยังมุมซ้ายล่าง กินทุกอย่างที่มุมซ้ายล่างได้ จากนั้นไปชั้น 6 มาถึงชั้น 6 กินทันที ทหารโล่อาสารา 2 นาย และโล่ 3 อันที่ปากทางขึ้น หลังจากกินเสร็จให้กลับไปที่ชั้น 2 มาที่วิสเดลเพื่อรับการ์ด จากนั้นกำจัดมอนสเตอร์ตัวเล็กๆที่มุมซ้ายล่าง และขวาล่าง หลังจากกำจัดมอนสเตอร์ทั้งหมดแล้วให้เปิดประตูบานที่ 2 ในชั้น 3 กำจัดมอนสเตอร์อาซาร่าตัวเล็กๆ เพื่อรับการ์ด2ใบ หลังจากรับเสร็จให้กลับไปที่ชั้น 6 อีกครั้ง กำจัดมอนสเตอร์ตัวเล็กๆ ทางด้านซ้ายสุดเพื่อรับหมวกนิรภัย จากนั้นเปิดประตูไปที่มุมซ้ายล่าง ยกเว้นจระเข้และสเวเยอร์ให้กินทุกอย่าง จากนั้นเปิดประตูชั้นล่าง โจมตีจระเข้ที่ปิดประตู บุกเข้าไปที่มุมซ้ายล่าง เพื่อสำรวจสเวเยอร์ เลือกที่จะยอมรับที่นี่ ใช้เหรียญลองเมน 50% แลกเปลี่ยนเป็นแต้ม 50% เปิดช่องเก็บของเลือกวิสเดล ซื้อพลังโจมตี 1 ครั้ง และพลังชีวิต 1 ครั้ง จากนั้นขึ้นไปชั้น 7 ทางห้องด้านล่าง ยกเว้นทหารพ่นไฟฮาฟเคและทหารโล่ในชั้น 7 กินทุกอย่าง อย่าลืมสำรวจหมีแดง ตั้งแต่ตอนนี้ไปให้ซื้อพลังโจมตีหากมีเงิน ต้องมีพลังโจมตีถึง 1,100 แต้มก่อน หลังจากนั้นกลับไปกำจัดมอนสเตอร์ในชั้น 5 ให้หมด ห้องเล็กๆ ที่มุมซ้ายล่างของชั้น 4 ทหารหมวกดำและหมวกขาวทั้งหมดในชั้น 2 และชั้น 1 ทหารหมวกดำและหมวกขาวในชั้นแรกอยู่ด้านบน ในโถงบันไดและมุมซ้ายล่าง หลังจากกำจัดทั้งหมดแล้ว พลังโจมตีจะอยู่ที่ประมาณ 450 จากนั้นกลับไปที่ชั้น 3 กินกระป๋องพลังโจมตีที่เหลือไว้ก่อน หลังจากกินเสร็จให้ไปที่ประตูบานที่ 2 2 ห้องด้านล่างของชั้น 3 กำจัดให้หมด ขณะที่กำจัด สุดท้ายให้จัดการฐานพ่นไฟฮาฟเก หากค่าสถานะไม่เพียงพอสามารถกำจัดน้อยลงได้1ตัว โปรดใส่ใจในรายละเอียดที่นี่ ซื้อพลังโจมตีก่อน แล้วค่อยกินกระป๋อง หลังจากกำจัดเสร็จให้กลับไปที่ชั้น 1 กำจัดมอนสเตอร์ที่มุมซ้ายบนเพื่อรับการ์ด มีแต้มที่นี่ อย่าลืมซื้อพลังชีวิต1ครั้ง มิฉะนั้นการรักษาจะไม่เพียงพอ หลังจากซื้อพลังชีวิตแล้วสามารถกำจัดมอนสเตอร์ในชั้น 1 ทั้งหมดได้ หลังจากกำจัดเสร็จแล้วให้ไปที่ชั้น 3 กำจัดทุกอย่างยกเว้นรถเข็นของเราชัย หลังจากกำจัดเสร็จแล้วให้ไปที่ชั้น 4 กำจัดทหารโล่3นายที่สามารถกำจัดได้ข้างๆเท็กซัส แต่ห้ามแตะต้องเท็กซัส หลังจากกำจัดเสร็จให้ไปที่ชั้น 6 กำจัดมอนสเตอร์ในชั้น 6 ทั้งหมด หลังจากกำจัดเสร็จให้ซื้อพลังโจมตี จากนั้นจากชั้น 6 มุมซ้ายบนไปยังชั้น 7 ทางเหนือ ในชั้น 7 ทางเหนือให้ไปที่มุมซ้ายล่างเพื่อกินพลังโจมตี ก่อนกินอย่าลืมซื้อพลังโจมตีด้วยแต้มก่อน แล้วค่อยกิน หลังจากกินเสร็จก็ถึงช่วง Dragon King 5 Days ที่ทุกคนรอคอย พลังโจมตีจะถึงประมาณ 4,500 ยกเว้นลาวชัย ทุกอย่างจะถูกกำจัดด้วยการโจมตีครั้งเดียว กำจัดมอนสเตอร์ในชั้น 7 ทางเหนือให้หมด สุดท้ายค่อยสำรวจกาต้มน้ำร้อน หากมีแต้ม ให้ซื้อพลังชีวิตอีกครั้ง แล้วค่อยสำรวจ หลังจากสำรวจเสร็จให้กลับไปที่ชั้น 4 กำจัดทุกอย่างให้หมด หลังจากกำจัดเสร็จให้กลับไปที่ชั้น 3 เก็บรถเข็นของลาวชัยที่ยังไม่ได้แพ็ค หลังจากเก็บเสร็จให้ไปที่ด้านล่างของชั้น 6 ขึ้นบันไดไปตรงๆ มาถึงชั้น 7 ทางใต้กำจัดทุกอย่างให้หมด ไปที่ชั้น 8 ที่มุมขวาล่าง เมื่อมาถึงชั้น 8 ให้ใส่ใจ 2 ประเด็น ประเด็นแรก ให้แต้มของคุณคงที่อย่างน้อย 100 แต้ม หากติดอยู่ที่ประตูที่นี่จะลำบากมาก ประเด็นที่ 2 คือที่ร้านค้าให้เพิ่มอัตรา critical ให้เต็มก่อน อัตรา critical สูงสุดคือ 25%จะใช้ในภายหลัง นอกจากนี้ หากต้องการซื้อพลังชีวิตให้ซื้อพลังชีวิต หากต้องการซื้อพลังโจมตี ให้ซื้อพลังโจมตี ห้องของ Unectes ต้องเข้าจากชั้น 9 จะพาเข้าไปในภายหลัง กำจัดมอนสเตอร์ในชั้น 8 ให้หมดก็พอ จากมุมซ้ายบนไปยังชั้น 9 ชั้น 9 ก็เช่นกันกำจัดทุกอย่างให้หมด กระป๋องทางด้านขวาสามารถเก็บไว้ได้ กินหลังจากหา Unectes เสร็จแล้ว หลังจากกำจัดเสร็จ โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าอัตรา critical ของคุณถึง 25%แล้ว จากนั้นไปที่มุมขวาล่างของชั้น 9 เปิดประตู 2 บานเข้าไปในโถงบันได ขึ้นไปหา Unectes แลกเปลี่ยนอัตรา critical ของคุณเป็นพลังโจมตี พลังโจมตีนี้เพิ่มขึ้นอย่างมาก อัตรา critical 25%สามารถแลกเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีเกือบ 1,500 ได้ หลังจากทำเสร็จแล้วค่อยมากินกระป๋องทางด้านขวา คุณยังไม่เจอลาวชัย คุณมีพลังโจมตีมากกว่า 4,500 แล้ว จากมุมขวาบนไปยังชั้น 10 ชั้น 10 ก็เช่นกันกำจัดทุกอย่างให้หมด ตอนนี้หากต้องการซื้อพลังชีวิต พลังโจมตีและ critical ก็ได้ทั้งนั้น ชั้น 10 ออกจากประตูหลังทางด้านบน มาที่มุมขวาล่างเพื่อพบเหล่าชัยโดยตรง ค่าสถานะนี้บอกตามตรงว่ามั่นคงมากแล้ว พลังโจมตี 4,800 พบกับลาวชัย ลาวชัยจึงง่ายมาก กำจัดทุกอย่างให้หมด หลังจากซื้อค่าสถานะทั้งหมดแล้ว ให้ท้าดวลกับลาวชัย ด้วยค่าสถานะนี้จะแพ้ได้อย่างไร พลังโจมตีของฉันสูงกว่าลาวไคด้วยซ้ำ